สวัสดีนะคะท่านผู้ชมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Lawan จาก Michelstadt เยอรมนีค่ะ ค่ะหลังจากที่ทางการเยอรมนีนะคะประกาศให้ ช่วยค่าใช้จ่ายนะคะโดยการขายตั๋ว 9 ยูโรต่อเดือนนะคะให้กับ ทางประชาชนผู้ใช้รถไฟนะคะ ตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาแล้วก็สิงหานะคะคือใช้ได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะในตั๋วราคาที่ 9 ยูโรเราสามารถไปได้ทุกที่ในเยอรมนีค่ะ สำหรับราคาตั๋ว 9 ยูโรนี้นะคะก็รวมไปถึงนะคะนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเยอรมันด้วยนะคะที่ ใช้รถไฟในการเดินทางท่องเที่ยวนั่นเองค่ะก็จะเป็นผลดีกับนักท่องเที่ยวเช่นกันนะคะสำหรับ 9 ยูโรต่อเดือนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็จะใช้ตั๋ว 9 ยูโรนะคะไปเที่ยวเมืองนครแฟรงก์เฟิร์ตนั่นเองนะคะแล้วก็จุดแรกที่พวกเราจะไปนั่นก็คือสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนั่นเองนะคะ ค่ะเช้านี้นะคะพวกเราออกเดินทางในช่วง 8 นาฬิกานะคะก็จะได้ยินเสียงเจี๊ยวจ้าวสำหรับเด็กนักเรียนที่ไปโรงเรียนกันนะคะก็จะใช้บริการ รถไฟกันนะคะแล้วก็ ในช่วงเช้านี้นะคะก็จะมีผู้คนที่มาใช้บริการรถไฟเยอะมากนะคะเพราะว่าเป็นช่วงทั้งเวลาทำงานแล้วก็เด็กนักเรียนไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับในช่วง 3 เดือนนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับ บางท่านนะคะที่อยากประหยัดนะคะที่เคยใช้รถนะคะเพราะว่าราคาน้ำมันนะคะที่นี่ก็จะสูงนะคะอยู่ที่2ยูโร20เซนต์นั่นเองนะคะก็เกือบก็ประมาณ100บาทนั่นเองนะคะต่อลิตรนะคะก็ถือว่าสูงกว่าทางไทยเราครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ ค่ะเรามาชมบรรยากาศข้างทางไปด้วยกันนะคะที่เห็นสีเหลืองๆอยู่นั่นก็คือทุ่งข้าวบาเล่นะคะที่กำลังแก่จัดนะคะก็พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะคะก็ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันนะคะ
Das sieht ganz anders aus. Ja. Die Tür da. Dann kommt ich jetzt. Du kannst auch da. Wer war da nicht? Das ist schnell. Dauert noch. Die kannst du wieder. Jetzt
ค่ะสถานีนี้นะคะก็เด็กๆก็ลงนะคะเสียงก็จะเบาลงนิดหนึ่งนะคะเพราะเป็นเขตของมหาลัยของดาร์มสตาดนั่นเองค่ะก็คิดว่าเด็กๆน่าจะมาทัศนศึกษานะคะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะในการขึ้นรถไฟก็ยังต้องใช้แมสอยู่นะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราใช้ตั๋ว 9 ยูโรนะคะเพื่อมาลงแค่ดัมสตาร์ทนะคะเพราะว่าพวกเราต้องการจะไป Servey bus นะคะ ที่จะไปสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้เราก็แค่ต้องการมาใช้ตั๋ว 9 ยูโรต่อเดือนนั่นเองนะคะเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะสำหรับของเดือนนี้นะคะแล้วก็ทั้งเดือนนะคะพวกเราก็จะสามารถใช้ตั๋ว 9 ยูโรไปในสถานที่ต่างๆด้วยรถไฟนะคะ ที่เห็นอยู่ก็คือสถานีรถไฟดัมสตาร์ทนั่นเองนะคะเดี๋ยวพวกเราก็จะมาต่อบัสนะคะ ในราคาตั๋วที่3ยูโร80เซนต์นั่นเองนะคะเพื่อจะนั่งตรงนะคะไปที่สนามบิน ของแฟรงก์เฟิร์ตนั่นเองค่ะ ค่ะจากที่พวกเราได้ชมข่าวนะคะว่าสนามบินต่างๆในเขตยุโรปแล้วก็อเมริกานะคะก็จะมีพนักงานมีการ strike นะคะเพื่อนัดหยุดงานนะคะก็ทำให้เกิดปัญหานะคะเรื่องการกระเป๋าโหลดนะคะวันนี้ก็เลยจะมา survey นะคะว่าสภาพเป็นอย่างไรณวันนี้นะคะก็เลยเดี๋ยวจะมาชมสถานการณ์ภายในอาคารของนครแฟรง Airport นะคะ Frankfurt Airport ไปด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาดูสภาพ การเช็คอินของสายการบินทั่วๆไปนะคะก็ส่วนมากนะคะก็จะเงียบเหงานิดนึงนะคะเพราะว่าได้มีการยกเลิกเที่ยวบินของทางยุโรปหลาย flight เลยนะคะต่อวันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่เรายืนอยู่นะคะก็คือเวลา 9:30 น.นะคะเราก็จะพยายามสังเกตห่างๆนะคะยืนอยู่ห่างๆดูสถานการณ์ของแต่ละ flight นะคะแล้วเราก็มาเห็นการเช็คอินของ Thai Airways นะคะเพื่อจะบินไปประเทศไทยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่จะเดินทางไปกับการบินไทยนะคะก็พยายามนะคะมาล่วงหน้าประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะเพื่อจะมายืนเข้าแถวรอโหลดกระเป๋าให้ได้ก่อนใครนะคะเพื่อกันความผิดพลาดในการโหลดกระเป๋านั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากออกจาก ที่นี่นะคะสังเกตการเสร็จนะคะพวกเราก็จะไปใช้ตั๋ว9 ยูโรนะคะเพื่อจะขึ้นรถไฟนะคะ เราก็จะไปชั้นใต้ดินของ สถานี รถไฟที่Frankfurt Airport นั่นเองนะคะก็เดี๋ยวเราตามไปชมพร้อมๆกันนะคะแล้วก็พวกเราก็จะไปเที่ยวสวนสัตว์ต่อนะคะด้วยตั๋ว9 ยูโรนั่นเองค่ะ จุดนี้นะคะก็คือสถานีรถไฟใต้ดินของ Frankfurt Airport นั่นเองนะคะ พวกเราก็จะใช้ตั๋ว 9 ยูโรเพื่อจะไปเที่ยวสวนสัตว์ต่อเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าที่สวนสัตว์นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ